如果他更适合一。
รอแล้วรอแล้วบอสตัวต่อมามาแล้ว เฮ้ยอีกาพญายม พวกความไว เฮ้ยโอ้โห ไอ้ศาสตร์มีลูกน้องด้วยไอ้กูไม่เล่นกับมึงกูจะเล่นบอสใหญ่ หาหลักโจมตีครับผม ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอไปใกล้ๆหน่อย โอ้ไม่ไหว ตอนนี้ต้องเล่นตัวสมุงสมุนหน่อยครับผมตอนนี้ โอ้โหซูมไกลหน่อยตอนนี้ซูมไกลหน่อย บอสค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมตอนนี้ เอาบอสหน่อยเว้ยเอาบอสหน่อยเว้ยโอ้โห damage แรง damage แรง ขอตุยขอตุย มาครับผม ขอไปอยู่ใกล้ๆหน่อยครับผม แนวใกล้ๆอินซีอินซีครับผม นี่มันอินซีหรือนกเอี้ยงครับผมเนี่ย Black Wing Opal ชื่อของเขา แรงมาก damage แรง คุณจะยืนไหวไหมอย่าตายนะ โอ้โหแรง damage จากทั่วสารทิศด้วยครับผมงานนี้ ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ตัวแทงไม่ใช่ตัวแทงโทรศัพท์มาแป๊บนึง ฮัลโหลจ้าเมีย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหล ก๋วยเตี๋ยวจ้า จ้า stream อยู่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว จ้า ลูกชิ้นด้วยแต่ไม่เอาร้านนั้นนะ โอเคโอเค ไม่เอาไม่เอา ถ้าไม่มีไม่เอานะจ๊ะ โอเค บอกเลยเมียก็ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ฮัลโหล โอเคโอเคก๋วยเตี๋ยวตามนั้นจ้ะ เมียก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับโทรมาในระหว่างล่าบอสด้วย เอ้ยจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว บอสจะตายแล้วใส่กันโน้นเนี่ย ทั่วสารทิศอีกาเออเออ damage อะไรวะเนี่ย จากทั่วสารทิศทุกคนนะครับผม รู้สึกทานทองอยู่ด้านหน้ามีโอกาสได้รับของ จะได้รับของไหมเออมามามาโอ้ย damage จากทั่วสารทิศ เลือดเหลืออีกหนึ่งหลอดเลือดหนึ่งหลอดอีกหนึ่งหลอดเราจะได้ลงเรือกันไหมครับผมงานนี้ โอ้โห แบ็ควิงโคนลงไปแล้ว มาแล้วงานนี้อ้ายกระจายกระจายเซิร์ฟวิ่งกันนัวเนี่ยหมดเลย <laughs> โอ้ยบอสกระจาย ไป สุดท้ายแล้วครับผมวันนี้ล่าทุกบอสปิดทุกฉากเอาเรือ เรามาก่อนใครเอ้ามาพร้อมกันเรือ เราต้องได้เล่นเรือกันนะครับผมงานนี้ เรือใกล้แตกแล้วครับพี่น้อง เรือใกล้แตกแล้ว เรือเรืออับปางเรือจะอับปางแล้วตอนนี้ เรือจะอับปางแล้ว เรือจะอับปางแล้วตอนนี้ เป็นวินาทีสุดท้ายของเรานะครับผม ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาผมก็โยนระเบิดแบบต่อเนื่องด้วย แล้วจะกดเรือ auto เรือเราอยู่ โอ้โหนะโดน skill หมู่ละ skill เรือนะฮะ เราสามารถ up level เรือได้นะครับผม เอาของไปยัดใส่เรือเราให้เรือมีความแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ดีนะครับ พลัง แปดพัน กว่า บอสสุดท้ายนะครับผม ในวันนี้นะครับคืนนี้ บอสทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาที แค่เพียง สิบห้า นาทีทุกคนตั้งตารอ นะครับ ที่เห็นนี่อาจจะเป็นตัว top ของเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ ถุย มันว่างพอดีครับพี่น้อง มันว่างพอดี นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับผม โอ้โห ได้รับคะแนนไป จบครับผมงานนี้ จบจบ ตอนนี้หน้าน้ำทั้งหมด จบแล้วครับผม กับการขับเรือ เรือของเรา DirenmaTV โอ้โห เฉิดฉาย เฉิดฉาย ตอนนี้ไม่มีแล้วบอสทั้งหมด จบแล้วครับ กลับสู่โหมดปกติ <laughs> สำหรับการล่าบอสในวันนี้นะครับ ทุกคนก็คงจะดำเนินกันต่อไป แล้วอันนี้คือ เขาทำอะไรกันครับผม อันนี้เขาฆ่ากันหรือเขาเล่นกันครับ หรือนี่เป็น monster ครับผม เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยนี่หว่า เอ้า เฮ้ย ตายเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย แรงไป แรงไป นี่อะไรครับนี่ เรามาอยู่แบบนี้ได้ยังไง ไป อย่าทำฉัน นี่คือ monster ระดับความโหดร้ายที่รุนแรงที่สุด อันนี้มันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มอนวิ่งตามด้วยครับผม ถือว่ามอนวิ่งตามนะครับ ก็ไว้รับชมในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ตอนนี้ก็มาล่าบอสได้สุขสบายแล้ว นะครับผม ขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับผม ขอถ่ายรูปนิดนึง เพราะว่าไม่มีหน้าปกทำคลิปในคลิปต่อไปด้วย <laughs> โอเค ถ่ายหนึ่งสองสามแชะ อ่า แชะรอๆหน่อยครับผมกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจของผมเอง นะครับผม แหม หน้าปกดีนะ หน้าหน้าปกคลิปนี้ โอเค อ่า โอเค วันนี้ของขวัญรางวัลที่เราจะได้นะครับพี่น้อง ของขวัญรางวัลที่เราจะได้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับตะกี้ล่าบอสได้อะไรมั่ง ประมาณนี้นะครับผม การล่าบอสในแต่ละครั้งจะได้อะไรมั่งจากเกม ArcheAge War นะครับผม ก็มี สุ่มก่อนเลยครับผม เอ่อน่าจะเป็นอะไรกากๆสักชิ้นหนึ่ง ฮะ Assassin Sword Median skill เขียวครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาชิกใหม่ด้วยของคลาสเรา เป็นอาชีพอะไรครับผม Sword class เขียว อ๋อ Sword class เขียว ก็คือเป็นตัวของนักดาบนะครับผมอ่าเราสามารถเปลี่ยนมาใช้งานได้แต่ว่ามันไม่เหมาะนะครับเราได้น้องมาใหม่คนหนึ่งครับผม วันนี้ Sword class เขียว โอเคแล้วก็ได้ทำภารกิจนะครับผม ได้สามร้อยเหรียญนะฮะ แล้วก็ สามสามสามหุ้ยได้หมดสามอันนะฮะ ก็เปิดไป ไม่ต้องสุ่มอะไรมากเปิดเลย อ่าทุกการล่าบอสเราจะได้สุ่มแบบนี้ครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้แบบของดีไหม นะครับ อ่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็อันนี้อะไร เงินห้าพัน ห้าพันสี่ร้อยทอง อ่าแล้วก็เป็น ตีบวก ตีบวก ขยันให้กูตีบวกจังเลยสัตว์เอ้ย ขยันตีบวกมาก การล่าบอสในวันนี้ด้วย ได้ทอได้เหรียญไปอีกเก็บเหรียญไว้เยอะครับผมอัญมณีเขียวอีกห้าก้อนนะครับผมเก็บไว้เอาไปคราฟได้นะครับ เอาไปคราฟได้แต่ไม่รู้ก็ทำอะไรเหมือนกัน มีเยอะมากนะครับผม อันนี้มาใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใส่ไม่ได้ นะครับ โอเคครับผมก็อำลากันไปแค่นี้ครับสำหรับคืนนี้ด้วยกับการล่าบอสขอบคุณที่ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผม คอแห้งนิดนึงครับผม อืม สำหรับวันนี้ กับการล่าบอสไม่รู้ว่าคุ้มไหมก็เพื่อนๆเห็นนะครับผม ว่าคุ้มหรือเปล่า ก็เงินสองล้านสองก็เก็บไปเรื่อยๆครับผมเก็บคะแนนไปเรื่อยเผื่อเราจะได้สิ่งดีๆ นะครับผมนี่ก็เป็น quest สมุดฟรีๆ อีกหนึ่งฉบับอีกหนึ่งโฉนดที่ดิน <laughs> ได้คาร์ดใหม่มาก็โอเคครับผม ได้คอลเลกชันใหม่ๆมาเก็บสะสมไป การที่เราได้เก็บคอลเลกชันแบบนี้ก็เท่ากับเพิ่ม skill ต่างๆในตัวละครของเราคอลเลกชันอาจจะเป็น Mac Carry White อาจจะเป็น Mac Heart Mary Accurate ภาษาอังกฤษมึงก็มั่วเก่งเหลือเกินโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ